สบายดี LT Vision เมียนมาจ่อลงทุนพลังงานเพิ่มแก้ปัญหาไฟดับทุกวัน ครับที่ประเทศลาวก็มีปัญหาหลาย ๆ เรื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลง หรือในเรื่องของน้ำมันนะครับที่มีราคาแพงขึ้นแล้วก็ขาดแคลนและปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างก็กำลังจะตามมานะครับ ในช่วงของเศรษฐกิจของสังคมโลกที่กำลังเจอปัญหานี้ เมียนมาก็เช่นกันครับ ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเมียนมาได้วางแผนเพิ่มการลงทุนในภาคพลังงาน เพื่อเพิ่มการจัดหาพลังงานให้กับประเทศ ในขณะที่ต้องเผชิญกับปัญหาไฟฟ้าดับทุกวันที่ยืดเยื้อมาเป็นเวลานาน โดยเหตุการณ์ไฟฟ้าดับดังกล่าวครับ ได้สร้างความทุกข์ทางเศรษฐกิจให้กับประชาชน ซึ่งยังคงได้รับผลกระทบการเข้ายึดอำนาจของกองทัพทหารในปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีครับรัฐบาลเมียนมาได้กล่าวว่าเหตุการณ์ไฟฟ้าดับจากราคาก๊าซธรรมชาติเหลวที่เพิ่มสูงขึ้น จากกรณีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนและมาจากกลุ่ม People Defense Force ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลใต้ดินที่เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลทหารอีกด้วย นอกจากนี้ครับยังกล่าวว่าข่าวลือเรื่องการขาดแคลนพลังงาน ที่เผยแพร่อยู่บนโซเชียลมีเดียเป็นข้อมูลที่ผิด และเสริมว่าเมียนมามีน้ำมันมากกว่า 45 ล้านแกลลอน และมีน้ำมันดีเซลคงคลังอีกกว่า 70 ล้านแกลลอน อย่างไรก็ดีครับเมียนมาได้เริ่มโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีกำลังการผลิต 390 เมกะวัตต์ และมีการประมูลแข่งราคากันอีก 18 โครงการ มีกำลังการผลิตรวม 635 เมกะวัตต์ รวมถึงโรงงานไฟฟ้า LNG ขนาด 1,390 เมกะวัตต์ ที่ร่วมสร้างโดยบริษัทจีน 3 แห่ง ก็จะเริ่มดำเนินการในปี 2570 นี้ นอกจากนี้ครับ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนของไทย ก็จะวางแผนเข้าควบกิจการการผลิตในพื้นที่ในเดือนกรกฎาคมนี้ อีกทั้งบริษัทแม่อย่างปตท.และบริษัทอื่น ๆ ที่จะดำเนินการอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ก็จะได้รับการยกเว้นเงินฝากเงินตราต่างประเทศที่ต้องแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินท้องถิ่นจากธนาคารกลางอีกด้วย แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี